นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วดูนาฬิกาไม่เป็นหรือไง
เป็นไง ได้ของในเป้ครบไหม
กำไลหายไปค่ะ
แย่จริงหายไปได้ยังไงเนี่ย
บัวเรียวเคยพักห้องเดียวกับหนูเธอเคยขอเอากำไลไปใส่ คงน่าจะหายตอนนั้น แต่ว่าบัวเรียวถูกพาออกไปตอนที่คุณทรงวิทย์เข้ามา แล้วหลังจากนั้น หนูก็หนีคุณทรงวิทย์ออกมาค่ะ
แล้ว มีวิธีติดต่อบัวเรียวไหม
บัวเรียวออกไปจากที่นั่นแล้ว หนูเสียใจค่ะ หนูผิดเองที่รักษากำไลไว้ไม่ได้
แค่กำไลหายร้องไห้เสียใจอย่างกับแม่ตาย
อย่ามาล่วงเกินแม่หนูนะคะ แม่หนูยังไม่ตาย หนูขอตัวค่ะ
หยุดพูดก้าวล่วงคนอื่นได้ละฟองฟ้าพี่ไม่ชอบ
น้องขอโทษค่ะก็ยายพวงเล่าให้น้องฟังว่า
เอ้ยศูนย์ ฉันมารับทิพย์ไปเดทกันตามสัญญาแต่ไม่รีบกลับมาส่งนะบอกก่อน
รีบไปเลย แล้วก็ขอให้ทั้งสองคนเที่ยวกันให้สนุกนะ ฉันไปก่อน
เออ
ไอ้ศูนย์มันคงรักน้องสาวมากนะครับ ก็เธอน่ารักซะขนาดนั้น
BUGABOOINTER